สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อหมอติดดาว Starry Sage บ้านแห่งคำทำนายที่แม่นยำลึกซึ้ง และฟังเพลินเหมือนนั่งคุยกับเพื่อนสนิท วันนี้เรามาเจาะลึกดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงครึ่งเดือนหลัง 16-31 สิงหาคม 2568 ช่วงเวลานี้บอกเลยว่ามีหลายเรื่องให้ชาวมังกรต้องใช้หัวใจและสมองไปพร้อมๆกัน การเงิน เงินก้อนใหญ่และการตัดสินใจสำคัญ ครึ่งเดือนหลังนี้เหมือนจักรวาลส่งการบ้านเรื่องการเงินมาให้ชาวมังกรโดยเฉพาะ คุณอาจต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับข้อตกลงที่มีมูลค่าสูง พ่อหมอขอเตือนนะครับ เรื่องเงินอย่าไว้ใจใครมากเกินไป แม้จะสนิทแค่ไหนก็ต้องมีเอกสารและความรอบคอบอยู่เสมอ ระวังค่าใช้จ่ายที่โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว วางแผนให้รัดกุม แล้วคุณจะผ่านไปได้สบาย สุขภาพ อย่าละเลยตัวเอง ช่วงนี้พลังงานดาวบอกให้ชาวมังกรหันมาดูแลร่างกายจริงจัง ถ้ามีโรคประจำตัวต้องติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่อง เจ็บป่วยเล็กน้อยอย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะมันอาจบานปลายได้ สุขภาพดีคือทุนชีวิตที่สำคัญที่สุด งานการ ทำงานร่วมกันเป็นทีม งานของคุณในช่วงนี้จะไม่ใช่การเดินคนเดียว หลายโปรเจกต์จะต้องทำร่วมกับผู้อื่น ต้องอาศัยการสื่อสารและความเข้าใจ บางครั้งอาจมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งก็เป็นทั้งโอกาสและบททดสอบ รอบคอบและเย็นใจ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ความรัก ยังคงไปได้ดี ไม่ว่าจะคู่รักที่มีอยู่แล้วหรือคนโสด คู่รักอาจมีการเข้าใจผิดเล็กน้อย แก้ได้ด้วยการพูดตรงและฟังอย่างตั้งใจสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจ และน่ารักตรงสเปค แถมอายุน้อยกว่าด้วย เรื่องในบ้านและคนรอบตัว ใช้ใจฟัง ใช้สติรับมือ ครึ่งเดือนหลังนี้ชาวมังกรอาจคิดมากเรื่องครอบครัว ทรัพย์สิน หรือโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่ บางครั้งความรู้สึกน้อยใจจะมาแบบไม่รู้สาเหตุ พ่อหมออยากให้คุณใจเย็น สื่อสารกับคนใกล้ชิดอย่างตรงไปตรงมา และโปรดระวังเพื่อนหรือคนรอบตัวนำเรื่องปวดหัวมาให้ เลือกเปิดใจให้กับคนที่ไว้ใจได้จริง ๆ เท่านั้น นี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วง 16-31 สิงหาคม 2568 พ่อหมออยากให้คุณจำไว้ว่า ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าดีหรือท้าทาย ล้วนมีบทเรียนและโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพ่อหมอติดดาว Starry Sage แล้วเราจะเดินทางไปบนเส้นทางแห่งดวงดาวด้วยกันนะครับ